สวัสดีครับพี่น้องครับผม เอาขี้งัวมาใส่ต้นกล้วยครับพี่น้องครับ ใส่ต้นกล้วยหอมครับผมพี่น้อง ครับเป็นขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละครับผม <laughs> นี่แหละครับผมหลังจาก ปลูกไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ ปลูกได้อยู่ ประมาณ 2-3 มื้อแล้วครับผมพี่น้อง ได้ 2-3 มื้อแล้วครับผม เอาขี้งัวมาใส่นะครับผม เอามาใส่ลังก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกครับผมทางสวนนะครับผม ถ้าพี่น้อง เตรียมความพร้อมที่จะปลูกแล้วก็ เตรียม คือปุ๋ยคอกนะครับผมพี่น้องเตรียมปุ๋ยคอกไว้นำนะครับผม เตรียมปุ๋ยคอก ในการเตรียมดินปลูกกล้วยหอมครับผมพี่น้อง ว่าจะเป็นยูเรียน้ำก็ได้ครับผมยูเรียปุ๋ยคอกนะครับผม เพื่อเร่งราก ครับผมให้แตกรากได้เร็วนะครับผม ของรากเหง้าของต้นกล้วยนะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผม ต้นกล้วยที่ปลูกแล้วจะเห็นได้ว่า มี เชื้อราใบใหม่นะครับผมพี่น้อง มีใบแห้งใหม่นะครับผม จากน้อยผมก็จะได้ สั่งยามาฉีดครับผมพี่น้องเป็นยากันเชื้อรานะครับเด้อ ว่าจะเป็นยา ไตโคเดอร์มาก็ได้ครับผม ยาไตโคเดอร์มา นะครับเนาะ ว่าจะเป็นยา ออติวาเนาะ ครับผม จัดอยู่ในกลุ่ม เป็นยากันเชื้อราเนาะครับพี่น้องเนาะ ทางสวนได้ฉีดก็เป็นยาตัวนี้แหละครับผม เป็นยา2ตัวนี้นะครับผมที่เอามา ฉีดพ่นในแปลงนะครับผมพี่น้อง ในเรื่องของส่วนปุ๋ย ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรนะครับผมพี่น้อง เป็นปุ๋ยสูตร จะใส่ในช่วง4 เดือนกว่า5 เดือนนะครับผมพี่น้อง เป็นปุ๋ยสูตรอันไอ้13 13 21นะครับพี่น้อง สูตร13 13 21ครับผม หลังจาก6 เดือนขึ้นมาจังสิใส่ เป็นปุ๋ยสูตร14 4 24ครับผม สูตร14 4 24นะครับผมพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามครับผมพี่น้อง ก็จะเป็นสูตร ที่ผมได้บอกกล่าวไปนะครับผมพี่น้อง นั่นแหละครับผม เป็นสูตรปุ๋ย เร่ง ลำต้นกับเร่ง หน่วยผลผลิตนะครับผมพี่น้อง เป็นหน่วย ผลครับผม เร่ง ให้ผล ใหญ่เง่าเปล่งปังครับผมพี่น้อง ขายออกสู่ท้องตลาดให้ ได้ง่ายได้ง่ายครับผมพี่น้องเป็น ความพึง พอใจ กับ ลูกค้าครับผม นี่แหละ ไหนมาบอกก้าวพี่ก้าวน้องนะครับผมพี่น้อง กับท่านมือใหม่นะครับเด้อ ท่านมือใหม่ ท่านมือเก่าเพิ่นอาจจะมีความรู้ มากเพียงพอแล้วครับผมมากเพียงพอแล้ว เพราะว่า มือเก่าเพิ่นอาจจะ ความรู้แน่นหนา ก็เป็นได้นะครับพี่น้องเนาะ ความรู้แน่นหนาอาจจะเป็นได้ครับผม อันนี้ก็บ่ต้อง พูดถึงก้าวใกล้กันนะครับเนาะ แต่ละอาชีพของแต่ละคนนะครับเนาะ ในการหากิน ครับผม หากินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวไปครับผมพี่น้อง ได้ปลูกกล้วยนี่ผมก็ว่า เป็นอาชีพที่ผมมักเลยนะครับผมพี่น้อง เพื่อ ครอบครัวของเรา อยู่ดีกินดีครับผมพี่น้อง มีต้นกล้วยเดี๋ยวผมว่า ถือว่ามี ทุนก้อนโตแล้วครับผม ถือว่ามีทุนก้อนโตนะครับผมพี่น้อง เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้ครับผมพี่น้อง เพราะว่ากล้วยหอมครับผม กล้วยหอมทางบ้านทางอุดรผมนี่ เป็นการตลาดที่ดีนะครับผมพี่น้อง เป็นความต้องการของตลาด มาก นะครับผม ในเรื่องของส่วนกล้วยหอม เพราะว่าทางบ้านผมอาจจะเน้นแต่กล้วยหอมนะครับเด้อเป็นกล้วยหอม มีแต่พันธุ์กล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม ทางอำเภอสังคม ทางบ้านผมปลูกนะครับผมทางบ้านผมปลูก เป็นกล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อ เพราะว่าทางเขตบ้านผมมีก็จะมีแต่ สายพันธุ์เดียวครับผมที่ปลูก ในเรื่องของ กล้วยเนื้อเยื่อนี่ ทางบ้านผม บ่เห็นมีนะครับผมพี่น้องมีแต่เพิ่น เอาแต่นอ เอานอ จากสวนหนึ่งไปจังซี่นะครับผมพี่น้อง คือขายนอเป็นนอพันธุ์ไปเลยนะครับผม ในเรื่องของส่วนเนื้อเยื่อนี่ผมจะบ่เห็นนะครับผม ทางบ้านผม จะบ่เห็นเลยครับผมพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นนอพันธุ์ ขุดปลูกให้ขายให้กันครับผมพี่น้อง บางพื้นที่มันจะ มารับซื้อเป็น200 นอ200 นอ300 นอสินะครับผมพี่น้อง ก็แล้วแต่ ถ้าลูกค้าเพิ่นจะสั่ง นะครับเนาะ เพราะว่าทางบ้านผมจะเป็นสวน คือเป็นสวนกล้วยหอมนะครับผมเป็นสวนเป็นแปลงครับผม แปลงคือถือว่า ตามที่ผมเบิ่งแต่ละสวนกับ ปลูกนี่บ่ถือว่าบ่ต่ำกว่า500นะครับเด้อ แต่ละสวน ถือว่าปลูกบ่ต่ำกว่า500ต้นนะครับผม อย่างเช่นว่ายกตัวอย่างว่า400นอจะเป็น พื้นที่1ไร่นะครับเนาะ400นอเนี่ยครับผมจะปลูกได้ พื้นที่1ไร่ครับผมต่อพื้นที่1ไร่เนาะครับเนาะ ต่อพื้นที่1ไร่ ถือว่าบ่ต่ำกว่า500นอเด้อครับพี่น้อง แต่ละสวนแต่ละหม่องแต่ละบอนอย่างสวนผมมาปลูก นี่คือปลูกบ่ต่ำ ก็2,000ต้นนะครับเนาะ ผมปลูกบ่ต่ำกว่า2,000ต้นนะครับพี่น้องเพราะว่าจะปลูกที่เดียว นะครับผมจะปลูกที่เดียวเลย จัง2,000ต้นจังสี่นะครับผม จะปลูกที่เดียวครับผม ปลูกที่เดียว2,000ต้นแล้วก็ จังสิมาทยอยปลูกเล็กๆละน้อยนะครับผมเพื่อหนาแล้งเขาจะมีขายนังสีเนาะน้ำครับผมพี่น้อง เพื่อเขาจะมีขายหนาแล้งน้ำสีครับผมเพราะว่าหนาฝนเขาก็จะทยอยตัด ออกน้ำจังสีนะครับผมพี่น้อง มันอาจจะบ่ เชื่องไว้มันจะออกพร้อมกันนะครับพี่น้องเนาะ แต่ละต้นมันอาจจะความอุดมสมบูรณ์อาจจะแตกต่างกันครับผมพี่น้อง อาจจะแตกต่างกันครับผมแต่ละต้นนะครับเนาะ เพราะว่าปลูกพร้อมกัน จังได้มันก็จะทยอยออกนะครับพี่น้อง จะทยอยออกเครือครับผมจะทยอยตกเครือเนาะครับเนาะ ยัง แต่ละต้นมันกับ ความสมบูรณ์บ่ ถือว่ามันบ่สม่ำเสมอนะครับพี่น้องถือว่าบ่สม่ำเสมอก็ เพียงแต่ว่าเฮา ต้องเฝ้าระวังในช่วงที่มันตกเครือครับผมพี่น้อง ช่วงที่มันตกเครือออกปีนะครับเนาะ ออกปีออกหวี นะครับผม ออกปีออกปีมา เฮาก็จะมีการค้ำการยั้งน้ำครับผมพี่น้อง ค่อยระวังเอาครับผม มา ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะ ยากนิดนึงครับผมพี่น้องถือว่ายากนิดนึงครับ ในเรื่องของ บ่ว่าจะเป็นพายุฝนนะครับเนาะพายุฝน ยังหน้าแล้งกับมีพายุฤดูร้อนนั่นสินะครับผม มีพายุฤดูร้อน ช่วงเดือนมีนาเมษาไปเนี่ยครับผมจะมีช่วง มีพายุช่วงฤดูร้อนเนาะครับเนาะ เป็นพายุโซนร้อนเนาะครับผม นี่แหละ ได้บอกก้าวพี่ก้าวน้องอยากเป็น กำลังครับผมอยากเป็นกำลัง เลี้ยงเสียเลี้ยงใจให้ เกษตรกรท่านใหม่นะครับเนาะ ที่สนจิตสนใจอยาก ปลูกกล้วยหอม ไว้กินไว้ ขายครับผมไว้กินไว้ขาย เพื่อต่อยอด ในแต่ละวันในแต่ละ เดือนของเฮาเนาะครับเนาะ ในแต่ละเดือนของเฮาครับผม ยังเช่น ท่านที่มีเงินเดือนครับผม อย่างเช่นท่านที่มีเงินเดือนนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานแล้วก็ อยากเฮ็ดเกษตรครับผมอยากเฮ็ดเกษตรก็ผมก็ขอแนะนำให้เป็นกล้วยดีกว่าครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยนี่ผมว่า ใคร ใครเขาก็ปลูกกันน้องสิแล้วครับเนาะ ใครๆเขาก็ปลูกกันได้สิครับผมพี่น้อง พูดง่ายๆเลยครับผมแต่ละคน อยากจะปลูกกล้วย บ่ว่าจะเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าจังซี่แหละครับเนาะกล้วยเล็บมือนางโอ้หลายชนิดครับผมพี่น้อง แต่ละกล้วยแต่ละสายพันธุ์เนาะครับเนาะ อาจจะแตกต่างกันไปครับผมพี่น้อง อย่างเช่นนี่ผม มองว่า มองแล้วนี่โอ้ผมก็ มีกำลังใจขึ้นมาแน่ครับผมพี่น้อง มีกำลังใจขึ้นมาแน่ เห็นต้นกล้วยนี่ที่ผมเอามาแต่ ทางจังหวัดอุดรนะครับเนาะเอามาปลูกไว้ บ้านพ่อตาแม่ยาย ผมก็ถือว่า ในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นสวนเป็นแปลง ให้เห็นก็ได้ครับผมพี่น้อง อันนี้ผมก็ทยอยปลูกไป ครับผมทยอยปลูกไป รักษา ในโลกของ กล้วยครับผมในโลกของกล้วย ครับผม นี่แหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็จะค่ำแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าตะเวนตกดินแล้วครับผมตะเวนตกดินแล้ว พิกัดผมก็อยู่ ทางอำเภอบุณฑริกนะครับเด้อทางอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับผม เพราะว่าทางละแวกบ้านผมก็ถือว่าบ่มี ก็ถือว่าบ่มีคน ปลูก หลายปานใดนะครับเด้อบ่มีคนปลูกหลายปานใดครับผม แต่ว่าก็ยังมี ให้เห็นอยู่ครับผมพี่น้อง ก็ถือว่ายังมีอัน คนว่าปลูกมีน้ำแน่ครับผมบ่ว่าจะเป็นกล้วย เนื้อเยื่อป่ะครับผม กล้วยเนื้อเยื่อกับกล้วย หอมเขียวนะครับเนาะกล้วยหอมเขียวที่ผมเห็น เพราะว่า เบิ่งลักษณะ การสุกของเพิ่นกล้วยหอมเขียวนี่ ผมว่าจะสูนกล้วยหอมทองบ่ได้นะครับเด้อพี่น้อง กล้วยหอมทองนี่ผมว่า สี ย่ำมันย่ำสุกมาจะเด่นกว่าครับผมพี่น้อง สีเหลืองจะเด่นกว่าครับผมเพราะว่ากล้วยหอมทองเป็น กล้วยหอมที่ หอมเหนียวแน่นดีครับผมพี่น้อง ในเรื่องของ กล้วยหอมทองครับผม นี่นะ ใหญ่ไปจักหน่อย จากช่วง 2-3 อาทิตย์ไปผมจะ ใส่เป็นยูเรียไปก่อนนะครับเด้อพี่น้อง ใส่เป็นยูเรียให้เร่งเร่งเร่งขึ้นไปก่อนครับผมพี่น้องเร่งให้ใบครับผม ประมาณ ประมาณจัก 3-4 เดือนคือเมื่อผมก็จะลองใส่เป็นปุ๋ยสูตรเบิ่งครับผมพี่น้อง ผมจะใส่เป็นปุ๋ยสูตร 13 13 21 เบิ่งครับผม เพราะว่า หน่อกล้วยมันจะ โตซ่านะครับผมมันจะโตซ่าเราต้องเร่งครับผมเร่งการเจริญเติบโตให้ เพื่อนได้ มีความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ ของต้นกล้วยครับผมเอาประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ